สวัสดีครับพี่น้อง
ก่อนเอ้ย
ผมช่องรวมพลคนฮักงัวครับ
ก้อนนะไม่ก้อน ก้อน
วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่
ก้อนเอ้ย
บ้านซำสูงครับอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับ วันนี้จะพามาเบิ่งควายงามๆครับเปิดราคานะครับ ผมอยู่กับพ่อตู้ครับพ่อตู้บ้านซำสูงครับ อ่ะไปเบิ่งกันเลยครับไปเบิ่งรอบๆตัวนะครับ รอบๆตัวเบิ่งหน้าครับ เบิ่งหน้าหน้าเธอครับ หน้าแต้มครับหน้า โอ้บ่ได้ล้างดิบนะเนาะ
แต่ มันล่างว่าได้เกี่ยงว่าไดมันน้ำออกมา
<laughs> แก้มจ้ำนะครับพ่อ
งาน
ให้บ่พ่อนี่
บ่
หูเนาะพ่อเนาะหูเลี้ยงง่าย
เสี่ยง
ครับ เชียงง่ายมือบักผ้าครับพี่น้อง
นั่นอีเกียกกี่ตมอีแม่นางเอื้อนเราขีบห้างค่ากันคือ แม่นบ่
อืม นาครับสวยครับเขาสวย ดูรอบตัวนะครับเนาะ
จากน้อยมันจากเขาแมงจากน้อยมัน
ตัวครับ
หานขี้ดิน
ลูกที่สามบ่พ่อ
ลูกสามขาท้อง
ลูกที่สามคาท้อง ผสมยังไว้ครับ
ผสมบักอย่างก็เอ้ยเขาบักอย่างก็บอกคือมัน ใบบุญติ พอบ้านด้านเสื้อใบบุญ
โอ้ผสมพ่อบ้านๆครับ
สูง สูงร้อยสี่สิบนะพ่อเพิ่นก็ได้
อ่าควายตัวนี้สูงประมาณเท่าไหร่พ่อ
นี่ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบนะครับ
เอ้ยเอานั่นออกแน่เสียกออกแน่
ร้อยสี่สิบบวกนะพ่อเนาะ
ครับ
ถึงบ่หรือบ่ร้อยสี่สิบมันนี่ครับ
สามสิบเก้าสี่สิบนะบอกสาม
ครับร้อยสี่สิบบวกลบนะครับเนาะ
เนี่ย เอาตัดงานก็ไป
ท้องประมาณ นี่ลูกที่สามนะครับ
สองเดือนก็ออกก็คุณเต้านมง่ายแล้ว
โอ้อีกสองเดือนก็จะออก <laughs>
มันม้อยประจับก่อน
โอ้บ่ให้อยู่ครับอยากคิดฮอดลูกครับ คนน่ะ อยากนอนตมมันว่าอยาก ลูกลูกบ่ครับนะครับพ่อ
ฮะ
ลูกลูกแก้วครับนะครับ ลูกแก้วครับที่ว่าน้อยๆ
บ่ปวดลูกนี่ลำลำ
โอ้ลูกดำๆอยู่พุ่น
ว่าลูกแก้วมีน่ะอยู่นี่มันจะท้องขาท้องที่ลูก เราขายเรา
อืม
ปล่อยไปเราลูกเรา แล้วลูกชาย
โอ้บ่ได้เบิ่งเลย
ปล่อยไป ยังจะโตกันขาท้อง
ตัวนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับพ่อครับ
เท้าหา
สาวหาเนาะครับเนาะต่อรองได้ป่ะพ่อ
ต่อรองได้
ต่อรองได้เนาะนิดหน่อย
ครับ
ต่อรองนิดหน่อยครับ สาวหาต่อรองนิดหน่อย เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวผมสิลงไปถ่ายคลิปนะครับเนาะเบอร์โทรผมจะเอาขอพอไว้แล้วก็ลงไปถ่ายคลิป โอ้ยุมันลงไปว่าได้เนาะอยู่ไกล
ถ้าบักเก้าเจริญเที่ยเดียวเที่ยวได้ไหมเก้าเจริญ
ก็ยังไม่ไกลแล้ว
ดีดเลี้ยวอยู่
อืมตัวพุ่นนี่ครับ
เที่ยวมันยางไงได้พวก
ยังมุมใดดู
ตาซาแล้วคน
อ๋อพี่น้องมีหลายตัวอยู่พ่อพ่อเปิดตัวเดียวจีพ่อ
แม่บ้านเปิดจะโจ
เปิดจากตัวแม่
เอาก็ปล่อยหัวไปหัว
ครับ
นี่มันเป็นไว้บ้านเรา
เปิดไว้เท่าไหร่แม่ตัวนี้ครับ
ตัวนี้เปิดไว้แปดสิบแม่ลูกแยก
ตัวนี้เปิดไว้แปดสิบ โอ้มันเข้าไปไกลบ่ได้เนาะมันฉีตก ใครอยากให้พี่น้องมาเบิ่งเอาเลยครับเด้อตัวจริงครับ มันลงไปบ่ได้ครับมื้อนี้เพราะว่าเธอลงขี่ตมแล้ว
แจกให้เพื่อนแน่เนี่ย
ครับเธอลงขี่ตมแล้ว ตัวนี้แปดสิบครับพี่น้องเมียลูก ลูกเถิกลูกตัวเถิกนะครับเนาะตัวนี้ครับ โอ้ก็เลี้ยงกบแท้ โอ้ตัวนี้ แต่ใหญ่อยู่เด้พ่อเนาะ ร้อยเท่าไหร่บุร้อย ร้อยสามเจ็ดสามแปดครับ อ่าถ้าพี่น้องสนใจก็ต้องมาเบิ่งด้วยตัวเองนะครับเนาะตัวจะได้เบิ่งจะได้เบิ่งอ่าลักษณะนะครับเนาะเพราะว่าลงไปบ่ได้พี่น้องขี้ต้มหลาย โอ้หลายตัวครับพี่น้องครับ อันนี้แม่ลูกนะครับเนาะพี่น้องแม่ลูกเพิ่นเปิดไปแปดสิบต่อรองได้นะครับ อ่ามีตำหนิบ่พ่อ
บ่มีตำหนิ
ไม่มีตำหนินะครับรับประกันตำหนิครับ แปดสิบเดี๋ยวผมจะเอ่อเอาเบอร์โทรไปใต้คลิปนะครับเนาะพี่น้อง อ่าสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะก่อนจะจากไปก็ขอให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ